สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเช้าข่าวข้นคนข่าวเช้านะคะต้อนรับกลับสู่การทำงานนะคะแต่ว่าบางบริษัทหยุดให้อีกวันหนึ่งนะคะยังมี
ใช่ครับ
เพราะว่า
เพราะว่าชดเชยเขานับให้ว่าทั้งเสาร์และอาทิตย์เป็นสงกรานต์
แหมบริษัทไหนอยากเจอจังเลย
ก็เลย <laughs> อยากจะหรืออยากไป
อสมท
อ๋อเหรอสมทเหรอ
สมัคร
อสมทหยุด
อ๋อแสดงว่ารัฐวิสาหกิจด้วยป่ะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะน่าจะเป็นอย่างนั้น้นะนับให้ทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์ครับ
โอ โห
แต่บริษัทเอกชนบางแห่งนับให้ด้วย
อืม
นะคะไปสมัครทันไหม
อ๋อแล้วแต่นะฮะอันนี้แล้วแต่เป็นบางที่นะฮะบางที่ก็ไม่ได้หยุดให้นะฮะส่วนใหญ่ก็จะว่าส่วนใหญ่เนี่ยคงทำงานวันนี้แล้วนะครับถ้าหยุดมากกว่านี้เนี่ยโอ้โหนะฮะ
ใช่
ก็แล้วแต่นะฮะ
เขียนไม่ถูก
หยุดอิ่มมาตั้งแต่ก่อนสงกรานต์แล้วนี่
แต่ห
จำ password คอมพิวเตอร์ไม่ได้เลย
ลังสงกรานต์นั้นก็ปรากฏว่าที่ภูเก็ตนะครับเมื่อวานนี้ก็เกิดเหตุแผ่นดินไหวขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเวลา 16:44 น.เนี่ยนะครับมีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นนะครับศูนย์กลางอยู่ที่ภูเก็ตเลยนะครับอยู่ที่ตำบลศรีสุนทรอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนะครับ เป็นแผ่นดินไหวศูนย์กลางบนบกนะครับแล้วหลังจากนั้นอีก2นาทีนะครับก็มีแผ่นดินไหวนะครับ 5.6 ริกเตอร์นะครับที่ภูเก็ตเนี่ยนะครับ ที่ภูเก็ต 4.3 อีก2นาทีนั้นมีแผ่นดินไหวที่ ภาคเหนือของเกาะสุมาตราอินโดนีเซีย 5.6 นะครับความลึก 10 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งชาวภูเก็ตเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ที่ท่านเห็นในภาพนั้นนะฮะก็เหมือนเดิมนะครับตอนนั้นยังไม่มีการแจ้งเตือนให้อพยพขึ้นที่สูงแต่ว่าชาวภูเก็ตขึ้นก่อนเลยนะครับชาวอำเภอถลางนี่ขึ้นก่อนเลยขับรถมุ่งหน้าไปสู่บนเขานะฮะขึ้นที่สูงและตอนนั้นหลายคนก็นึกว่ามีแผ่นดินไหวที่สุมาตราแล้วรู้สึกได้มาถึงภูเก็ตนะฮะแท้ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับศูนย์กลางอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะฮะ ศูนย์กลางอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับที่ศูนย์กลางอยู่ในประเทศนะครับเอาอยู่ในจังหวัดภูเก็ตนะครับ และหลังจากนั้นก็มี after shock ตามมาอีกหลายครั้งจนกระทั่งเมื่อคืนนี้นะครับ3 ทุ่มเศษๆก็ยังมีนะครับหรือว่า5 ทุ่มครึ่งก็ยังมีนะครับ5 ทุ่มครึ่งก็ยังมี after shock อีก 2.7 ริกเตอร์นะครับ ตามมานะฮะ ซึ่งทางด้านของนักวิชาการ ที่ติดตามเรื่องแผ่นดินไหวนั้นก็ เข้าใจว่าเรื่องนี้คงจะเป็นเหตุแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 11 เมษายนนะครับที่เกาะสุมาตรา 8.6 ริกเตอร์นะครับตอนนั้นนะครับแล้วก็คงจะส่งพลังมาถึงรอยเลื่อนนะครับบางแห่งในบ้านเราซึ่งมี 13 รอยเลื่อนนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นคำอธิบายจากกรมอุตุนิยมวิทยาโดยอาจารย์ภูเวียงประคำมินนะคะในฐานะโฆษกของกรมนะคะบอกว่า ครั้งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้อย่างที่พี่กนกบอกไปศูนย์กลางอยู่ที่ภูเก็ตแต่นักข่าวถามย้ำมานะคะโดยเฉพาะ1ใน13รอยเลื่อนที่ห่วงกันว่าจะส่งผลกระทบกับเขื่อนศรีนครินทร์หรือไม่ก็คือทางด้านตะวันตกของประเทศไทยนะคะก็คือรอยเลื่อนศรีสวัสดิ์นะคะนักข่าวก็เลยถามบอกว่าเอ๊ะตั้งแต่วันที่11ที่ผ่านมารอยเลื่อนศรีสวัสดิ์จะส่งผลกระทบกับเขื่อนศรีนครินทร์หรือเปล่านะคะซึ่งทางอาจารย์ภูเวียงก็บอกนะคะบอกว่าทุกรอยเลื่อนน่าจะได้รับผลกระทบกระเทือนทั้งหมดนั่นแหละนะคะขึ้นอยู่กับการปรับสมดุลของแต่ละรอยเลื่อนและถ้า after shock เกิดแบบไม่แรงมากนะคะสักประมาณ 3-4 ริกเตอร์ ก็ถือว่ายังไม่ต้องน่ากังวลอะไรเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นลักษณะ 5 ริกเตอร์ขึ้นไปความเสียหายมันก็เพิ่มขึ้นตามแรงสั่นสะเทือนอยู่แล้วนี่เป็นคำอธิบายเบื้องต้นทางวิชาการแต่ยังไม่ได้สรุปนะคะว่ารอยเลื่อนศรีสวัสดิ์หรือเขื่อนศรีนครินทร์จะมีผลกระทบแน่นอนยังไม่ได้ออกมาแบบนั้นนะคะ
ครับ
เขาเข้าใจว่าที่ภูเก็ตนั้นมีแผ่นดินไหวนั้นน่าจะมาจากนะฮะ รอยเลื่อนคลองมารุ่ยนะฮะที่อยู่ใต้สุดเลยนะครับทั้งหมดวันนี้คมชัดลึกก็มี13รอยเลื่อนตามแผนที่นะฮะ นี่อยู่ตรงนี้นะฮะคลองมารุ่ยนะฮะ เลื่อนมานะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นอะไรอะรอยเลื่อนระนองนะฮะ แล้วก็ไล่ขึ้นไปรอยเลื่อนด่านเจดีย์3องค์ภาคเหนือจะมีรอยเลื่อนมากกว่านะครับ
ครับ
อาจารย์เป็นหนึ่งชัยชิตอาจารย์เป็นหนึ่งวานิชชัยนะฮะหัวหน้าโครงการลดภัยพิบัติจากแผ่นดินไหวบอกว่าความเสี่ยงของการเกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่เนี่ยยังไงก็ตามแต่ภาคเหนือเนี่ยยังมีความเสี่ยงมากกว่าภาคใต้นะครับ
ส่วนแผ่นดินไหวที่เมื่อกี้รายงานไปว่าที่ตำบลศรีสุนทรอำเภอถลางนั้น 4.3 ริกเตอร์ไม่ได้ทำให้มีข้อมูลว่ามีคนได้รับบาดเจ็บหรือว่าเป็นอันตรายแต่ว่าภาพสักครู่นี้จะเห็นนะครับว่ามีบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่ตำบลศรีสุนทรนั้นเสียหายอยู่บ้างพอสมควรเป็นรอยร้าวบ้างนะครับแล้วก็มีความตื่นตกใจอยู่บ้างพอสมควรรอยร้าวของบ้านเนี่ยเท่าที่ มีข้อมูลออกมาเนี่ยบอกว่ามีความเสียหายเบื้องต้นของบ้านเรือนเนี่ยประมาณ 11 หลังด้วยกันอันนี้คือในพื้นที่หมู่ 2 บ้านลิพรบางขามอยู่ในเทศบาลตำบลศรีสุนทรนะครับก็อาจจะมีรอยร้าวบนผนังบ้านบ้างนะครับบนพื้นบ้านบ้างยาวประมาณสัก 2-3 เมตรก็เป็นเพราะว่ามีแรงสั่นสะเทือนนะครับก็คงจากนี้ไปคนในพื้นที่รวมถึงเทศบาลตำบลต่างๆอบต.ก็คงต้องเฝ้าระวังต่อไปอีกระยะหนึ่งเห็นทาง คนในพื้นที่นะครับคุณสมเกียรติสังขาวสุธิรักษ์ซึ่งเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเนี่ยบอกว่าอาจจะมีการประกาศเขตภัยพิบัตินะครับในวันนี้ 17 เมษายนแล้วก็ต้องเฝ้าระวังต่อไปในอีกระยะหนึ่งไม่ใช่เฉพาะในพื้นที่ตำบลศรีสุนทรเท่านั้นนะครับแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นป่าตองกะตะกะรนกำมะลาไม้ขาวหรือว่าแหลมตุ๊กแกก็ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดเหมือนกันที่ภูเก็ตครับ
เมื่อวันที่ 14 นะครับฟังท่านสมิทธธรรมสโรจน์นะครับก็เพิ่งให้สัมภาษณ์กับทางสำนักข่าวไทย ก็เพิ่งจะบอกไปนะวันที่ 14 นะฮะบอกว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อวันที่ 11 นั้นก็ต้องจับตาดูรอยเลื่อนต่างๆนะครับและท่านก็เอ่ยถึงรอยเลื่อนคลองมารุ่ยแล้วก็เอ่ยถึงจังหวัดภูเก็ตด้วยนะครับเอ่ยถึงรอยเลื่อนระนองด้วยนะครับว่าต้องจับตาดูให้เฝ้าระวังนะครับและเหตุการณ์แผ่นดินไหว เมื่อวานนี้ที่ศูนย์กลางบ้านเรานั้นมีเสียงดังด้วยนะครับมีเสียงดังคล้ายระเบิดนะฮะก็คือแผ่นเปลือกโลกเนี่ยเวลามันขยับตัวมันคงจะแบบบดกันขบกันจนกระทั่ง มีเสียงดังนะฮะชาวบ้านที่ถลางหลายคนก็ยืนยันว่าเสียงดังน่ากลัวมากนะฮะการเกิดแผ่นดินไหวนั้นไม่ทุกครั้งที่มีเสียงนะครับแต่เมื่อวานนี้ 4.3 เนี่ยมีเสียงดังนะฮะ วันนี้ก็ต้องสำรวจดูนะครับเพราะบ้านเรือนก็แตกร้าวกันเยอะทีเดียวนะฮะ นี่นะครับทางด้านของ
ค่ะ
คุณสิริชัยศิลปะอาชาประธานหอการค้าจังหวัดภูเก็ตนะครับบอกว่าแผ่นดินไหวครั้งนี้ไม่กระทบการท่องเที่ยวและการลงทุนนะครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยนะครับคือไม่เกิดสึนามิ ไม่มีคำเตือนนะฮะให้อพยพไม่มีสึนามิระบบการสื่อสารโทรศัพท์มือถือไม่ล่ม ก็ถือว่าโอเคนะครับ
นอกเหนือจากลักษณะของการเกิดแผ่นดินไหวแล้วนะคะหนึ่งรูปแบบของภัยจากธรรมชาตินะคะมีอีกหนึ่งลักษณะก็คือพายุฤดูร้อนยังเจออยู่นะคะคุณผู้ชมที่ข่าวห่างหายไปไม่ใช่ว่าไม่เกิดเกิดเหมือนกันนะคะอย่างเมื่อวานนี้ที่ลพบุรีนะคะในช่วงเช้าก็เกิดพายุฤดูร้อนพัดถล่มในพื้นที่ตำบลท่ามะนาวอำเภอชัยบาดาลนะคะแล้วก็ตำบลหนองผักแว่นอำเภอท่าหลวงของจังหวัดลพบุรีนะคะซึ่งพายุที่พัดคราวนี้ก็เป็นชั่วโมงทีเดียวราวๆสักชั่วโมงหนึ่งได้นะคะบ้านเรือนก็พังลงมาเสียหายรวมๆแล้วประเมินสัก200หลังคาเรือนนะคะเสาไฟฟ้าแรงสูงหักโค่นลงมาเป็นระยะทางเป็น10กิโลเมตรทีเดียวนะคะความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเกิดขึ้นทั้งกับบ้านเรือนแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆในระบบสาธารณูปโภคต่างๆแล้วก็ต้นไม้ก็ไปหมดละค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งลักษณะที่ยังเกิดขึ้นนะคะมีผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะแต่ก็ไม่มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนความเสียหายมูลค่าก็เป็น100 ล้านบาทเหมือนกันเช่นเดียวกันกับการเกิดพายุฤดูร้อน พัดต้นไม้ใหญ่ในช่วงบ่ายนะคะที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะเพราะว่าทางปลัดเทศบาลตำบลวังกะอยู่ที่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีบอกว่าประมาณสัก4 โมงเย็นนะคะของวันที่15คือวัน เมื่อวานวันจันทร์วันอาทิตย์นะคะก็เกิดเหตุพายุฤดูร้อนเนี่ยนะคะพัดถล่มพื้นที่อำเภอสังขละบุรีอย่างรุนแรงโดยเฉพาะที่ศูนย์ราชการของจังหวัดเองนะคะต้นไม้ขนาดใหญ่พัดโค่นลงมาแล้วก็ถูกนอกจากนั้นเสาไฟฟ้าเองก็ถูกพัดโค่นหลายต้นนะคะแล้วก็พื้นที่ของอำเภอสังขละบุรีก็ไฟตัดละค่ะโดยสิ้นเชิงคือมืดกันทั้งเมืองนะคะก็โชคดีที่เกิดในช่วงบ่ายยังไม่พระอาทิตย์ตกดินแล้วก็ที่ศูนย์ราชการเองก็เจอลักษณะการเนี่ยต้นไม้พัดลงมาแล้วก็ทับที่บางส่วนของศูนย์ราชการด้วย
หลายจังหวัดนะฮะเมื่อวานนี้นะฮะเลยก็เหมือนกันนะครับเลยที่วังสะพุงที่ด่านซ้ายก็มีพายุฤดูร้อนนะฮะไฟดับเป็นชั่วโมงเลยนะครับ เมื่อวานนี้อากาศร้อนมาก นะร้อนจนรู้สึกได้ร้อนจนเหมือนกับว่าโอ้โหพระอาทิตย์อยู่บนหลังคาบ้านเราเลย ร้อนมากนะจนรู้สึกว่าเฮ้ย
ไกลมากไกลมาก
เมื่อวานนี้ คงจะเป็นวันพระอาทิตย์ตั้งฉากที่ไม่ใช่ประเทศไทยนะที่บ้านเราแน่แน่เลย
ที่ว่าเราบ้านเดียว
ซึ่งจริงๆจริงๆคงจะตั้งฉากมาแล้วหลายวันเพราะว่าร้อนมาก
บ้านเดียว
ร้อนมากๆเมื่อวานรู้สึกได้เมื่อวานนี้อุณหภูมิในกรุงเทพเนี่ย38
ร้อนจริงๆ
องศานะครับมีจังหวัดที่อุณหภูมิขึ้นไปถึง 40 นะฮะ 40.7 องศาเซลเซียสอยู่ก็คือลำปาง ตากและแม่ฮ่องสอนนะครับ3จังหวัดนี้ 40.7 นะครับ และร้อนถึงขนาดที่มุกดาหารท่านผู้ชมครับ ร้อนอบอ้าวมากนะครับเขาบอกมีฝูงลิงนะครับประมาณหลายร้อยตัวลงไปเล่นน้ำในลำห้วยนะครับให้คลายร้อน มุกดาหารนี่เขามีฝูงลิงอาศัยอยู่ในวัดป่าศิลาวิเวกนะครับหงุดหงิดเพราะอากาศร้อนนะครับก็ลงไปเล่นน้ำนะครับดำผุดดำว่ายบางตัวเนี่ยร้อนจัดถึงขนาดลงไปแล้วไปแช่น้ำอยู่ในลำห้วยเลยนะฮะนี่นะฮะ ลิงซึ่งเป็นสัตว์ที่ มีลักษณะ ใกล้เคียงกับคุณโศภณมนุษย์อย่างคุณโศภณมากที่สุด
รวมถึงคุณกนกและคุณจอมขวัญด้วย
นะฮะ ใช่มนุษย์ยกตัวอย่างชื่อคุณก่อนไงมันจะยาวมันจะเยินเยอะนี่ฮะ
ครับ
นี่นะครับมาเนี่ยจับภาพได้จริงๆแล้วประมาณ500ตัวนะฮะ ที่ลงมาเนี่ยมันร้อนขนาดนั้นนะครับมุกดาหารอุณหภูมินั้น37องศาเซลเซียสนะฮะ37เนี่ยนะฮะลิงซึ่งมีลักษณะคล้ายกับคุณโศภณนั้นยังทนไม่ได้เลย คิดดูกันแล้วกัน
ย้ำจังเลย
ถ้า
ย้ำจังเลย
38 39 40นี่โอ้โห สงสัยลิงอาจจะเดินไปซื้อน้ำแข็งมาประคบ ถ้ามันมีตังค์ ไม่น่าเชื่อฮะ ไม่น่าเชื่อจริงๆแล้วพูดก็พูดเถอะคุณโศภณก็อยากจะทำแบบมัน ใช่ไหมแต่ไม่ได้
แต่ไม่ต้องลงลำห้วยนะเอาที่เล็กกว่านั้นก็ได้แต่ขอให้มีน้ำ
ดูสิฮะมีความสุขไหมฮะ
โดดกันน้ำกระจายเลย
เห็นไหมฮะ บางทีสิ่งมีชีวิตที่ไม่ต้องทำงานไม่ได้เป็นมนุษย์เงินเดือนมันก็มีความสุขเช่นนี้แหละ
โดดกันน้ำกระจาย เพราะฉะนั้นเราเนี่ย
พูดเหมือนอยากเป็น พูดเหมือนอยากเป็นบ้าง
เห็นไหมฮะ
ดูเรื่องควันหลงสงกรานต์หน่อยครับตอนนี้หลายพื้นที่โดยเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยหยุดเล่นแล้วเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ว่ายังมีอย่างน้อยในช่วง 2-3 วันนี้ยังมีอย่างน้อย2จุดด้วยกันที่มาเชิญชวนถ้ายังเล่นกันไม่จุใจไปกันได้ที่แรกคือที่พัทยาครับพัทยาเขาจัดงาน 18 ถึง 20 เมษายนนะครับงานประเพณีวันไหลกองข้าวพัทยา 18 ถึง 20 และอีกที่นึงก็คือที่เขตบางขุนเทียนบางกระดีนะครับเขาจัดงานเหมือนกันเอาที่พัทยาก่อนคนเริ่มไปกันเยอะมากแล้วนะครับรถราติดขัดแล้วตำรวจก็เริ่มจับได้บ้างแล้วสำหรับคนที่เอาท่อฉีดน้ำ PVC แรงดันสูงมาเล่นกันเนี่ยเขาจับนะครับจับไปได้แล้วเป็นร้อยอันเหมือนกันงานประเพณีวันไหลกองข้าวพัทยาจะเริ่มนะครับโดยที่เขาจะปิดการจราจรตั้งแต่ถนนเลียบชายหาดพัทยาตั้งแต่โค้งโรงแรมดุสิตรีสอร์ทจนถึงชายหาดพัทยาใต้ปิดถนนเส้นนี้เนี่ยวันที่ 19 เมษายนตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่มเพราะฉะนั้นถ้าจะไป หาที่จอดรถบริเวณรอบนอกนะครับอย่าขับรถเข้าไปภายในบริเวณงานเพราะว่ารถติดขัด วันเริ่มต้นเนี่ยวันแรกเขาจะมีการทำบุญตักบาตรตั้งแต่ 7:30 นนะครับและ 19 ซึ่งเห็นบอกว่าเป็นวันไหลเลยเป็นไฮไลท์ของวันไหลเมืองพัทยาเลยก็จะมีงานประเพณีวันไหลพัทยาที่วัดชัยมงคลพัทยาใต้ตอน 8:30 นก็มีการทำบุญตักบาตรแล้วก็จะมีรดน้ำขอพรผู้สูงอายุตอนเที่ยงตรงแล้วก็จะมีการแห่พระพุทธรูปแล้วก็ขบวนบุพชาติจากวัดชัยมงคลไปตามถนนเลียบชายหาดก่อนจะกลับเข้าสู่วัดชัยมงคลอีกครั้งหนึ่ง เตือนมาว่านอกเหนือไปจากอย่าขับรถเข้าไปภายในบริเวณถนนเลียบชายหาดในวันที่ 19 แล้ว ผู้หญิงนะครับขอความกรุณาอย่าแต่งตัวว่าปิวเพราะว่าตำรวจเขาบอกไว้แล้วว่าเขาจับนะครับแล้วก็จะนำเอารถขังรถที่เป็นรถห้องขังห้องกรงเนี่ยไปจอดไว้หลายจุดถ้าหากว่าพบว่ามีกลุ่มวัยรุ่นหรือใครก็แล้วแต่ที่อาจจะก่อเหตุรุนแรงขึ้นมาได้เนี่ยรวมไปถึงคนที่เอาแป้งเอารถน้ำมาเล่นเนี่ยเขาจับเข้าห้องขังได้เลยนะ
ไปสงบสติอารมณ์
แล้วค่อยออกมาเล่นใหม่อย่าออกมาเล่นเตือนนะครับรถน้ำห้ามเล่นแป้งแล้วก็ห้ามนำรถน้ำเข้ามากีดขวางการจราจรภายในบริเวณงานเพราะว่าคนจะเยอะรถจะเยอะมาก
สักครู่
อันนี้ที่พัทยา
นี่ที่บางแสนใช่ไหมฮะนี่ฮะก่อพระเจดีย์ทรายโอ้โหนี่ถ่ายตอนไหนเนี่ยสวยมากเลยอ่ะ
ใช่
โอ้โหดูนะภาพนี้
โพเพล
สวยนะ โอ้โห
อีกที่หนึ่งในกรุงเทพมหานครครับร่วมกับเขตบางขุนเทียนนะครับเขาจัดงานสืบสานประเพณีสงกรานต์ไทยรามันบางกระดี่นะครับที่วัดบางกระดี่แสมดำ 8 โมงจนถึง 5 ทุ่มจะมีพิธีแห่พระโพธิสัตว์แห่ปลาประเพณีเรียกผีของชาวรามัน
ท่านผู้ชมชมสาวมอญนะฮะชมสาวมอญนะฮะ
ก็จะมีหลายอย่าง 16 ถึง 18 เมษายนนี้นะครับที่วัดบางกระดี่แสมดำตั้งแต่ 8 โมงจนถึง 5 ทุ่มเลย
นี่ทำอะไร ดูเนี่ยเด็กน่ารักมากเลย โอ้โหเห็นไหม
อ๋อเหมือนกับเป็นการรดน้ำพระครับส่งน้ำพระแต่ว่าลงทางท่อ PVC แล้วปลายท่อ
อ๋อ
PVC จะไปอยู่ที่องค์พระ
เพราะคนเยอะใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
นี่นะฮะ คือสาวมอญเนี่ยนะฮะสาวที่มีเชื้อสายรามันเนี่ยจะได้เปรียบตรงสีผิวสีผิวเนี่ยจะเนียนไม่ใช่ขาวนะแต่ว่าคมขำเหมือนคุณจอมขวัญเนี่ย เหมือนคุณจอมขวัญนี่ใช่เลย
คุณจอมขวัญออกแนวขำไหมครับมีคมไหม
ขำๆออกแนวแบบสวยแบบ
<laughs> ออกขำขำ
เฮ้ย
ขำๆตลกขบขัน
เกือบจะดีอยู่แล้ว
นี่ เมืองไทยยามนี้ก็มีความสุขนะฮะ ถ้าคนที่ฉลองเทศกาลสงกรานต์โดยเกาะติดประเพณีไว้เป็นหลักเนี่ยไม่มีปัญหา
อืม
แต่ถ้าเกิดแบบคึกคะนองแล้วก็มีเหล้าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งความทุกข์ก็ได้นะฮะ
เละเทะไปหมด
นี่ ยังมีอยู่เสมอนะฮะทุกปีก็ตามสบายนะครับท่านที่ นี่อะไรฮะนี่ท่านผู้ว่าโอ้ระวังนะฮะระวังนะฮะ
นี่ท่านผู้ว่า หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร หมายถึงท่านระวังหรือว่าระวังอะไร
<laughs> ระวังอะไร
ท่านระวังฮะท่านระวังนะฮะ
อ๋อ
เพราะว่านี่เตะแบบกระต่ายขาเดียวไปเตะนี่ก็เรียกอะไร อะไรอ่ะ
เอ๊ะเหมือนอะไรนะเราเห็นทุกเปียก
ลูกสะบ้า
เออ นี่อย่างนี้ดีกว่าท่านอย่างนี้จะเหมาะกับท่านมากกว่า ผมว่าทีมงานจะจัดอะไรให้ท่านเล่นก็ต้อง ดูไวบ้างนะฮะ
ประเมินหน่อย
เพราะท่านไม่ใช่ <laughs> ท่านเป็นผู้บริหารในกรุงเทพนะครับ อย่างนี้ดีกว่าท่านมาช่วยทำอย่างนี้ดีกว่า
โอ้นี่ก็ใช้แรงเยอะนะ
กวน ใช้แรงเยอะไม่เยอะดูคนกวนกันแล้วกัน
ดูแขนดูแขน
นี่นะฮะ
โอ้โหไบเซ็ปนี่
พอรู้หลักเนี่ยสบายดูคุณลุงคนนี้ไหมฮะสบายไหมฮะ แม่ภาพแบบนี้ดูแล้วมีความสุขนะ
ค่ะเดี๋ยวภาพที่เราโปรยข่าวไว้น่าจะเป็นข่าวสไตล์พี่กนกจะเล่าไหมคะ
เอาตอนเอาจอมขวัญก็ได้ไม่เป็นไรมัน
เบรกหน้าไหม
เบรกได้
ไม่จะมีข่าวสไตล์ผมหรอก เบรกหน้าดีกว่า
<laughs> สกลนครเดี๋ยว
เบรกหน้าดีกว่า
สกลนครมีอะไรฮะ
กลับมา เขาว่าว่าเป็นพญานาคเขาว่า
ให้เห็นภาพกันนะฮะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
เช้าข่าวข้นคนข่าวเช้า
วันนี้ 17 เมษายนยังอยู่ในช่วงของโครงการรณรงค์สงกรานต์ปลอดภัยตายเป็นศูนย์อยู่นะครับมีข้อมูลตัวเลขจนถึงวันที่ 15 เมษายนที่ผ่านมาสำหรับการเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ตัวเลขของผู้เสียชีวิตล่าสุดข้อมูลจากทาง ศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนนะครับบอกว่าเฉพาะวันที่ 15 วันเดียวเนี่ย มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นทั้งหมด 447 ครั้งผู้เสียชีวิตวันเดียวนะครับ 15 เมษายน 43 ราย คนที่บาดเจ็บเนี่ย 463 ราย สาเหตุของอุบัติเหตุยังเหมือนเดิมครับ สูงสุดยังเป็นเรื่องของเมาสุรา รองลงมาก็เป็นการขับรถเร็วเกินกำหนดนะครับ และถ้าหากว่าดูตัวเลขยอดรวมตั้งแต่ 11 จนกระทั่งถึง 15 เมษายนนั้น มีอุบัติเหตุรวมแล้วทั้งหมด 2,581 ครั้ง ผู้ที่เสียชีวิตนั้น 253 ราย บาดเจ็บมากกว่า 2,700 คนนะครับจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุดนครศรีธรรมราชกับสุราษฎร์ธานีจังหวัดละ 10 ราย จังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสูงสุดคือเชียงราย 106 คน และก็การเดินทางของประชาชนกลับเข้าสู่กรุงเทพมหานครก็ยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องทั้งที่รถยนต์ส่วนตัวเองก็ดีนะครับถนนหลายสายยังคงติดขัดอยู่รวมจนถึงการใช้รถบริการรถสาธารณะยังบขส.เมื่อวานที่หมอชิดเองคนก็ยังเยอะอยู่มากแล้วก็ เข้าใจว่าคนน่าจะเยอะที่สุดเนี่ยเมื่อวานนี้นะครับประมาณ 250,000 คนหลังจาก 14 ก็ดี 13 ก็ดีเนี่ยคนเริ่มทยอยกลับมาเรื่อยๆนะครับวันละแสนคนโดยประมาณครับ
ก็ปีที่แล้วตัวเลขคนตายใน 7 วันนั้น 271 นะครับ ตอนนี้ 5 วันเนี่ย 253 แล้ว ฉะนั้นเนี่ยบางสื่อเขาก็สรุปแล้วนะครับว่าการรณรงค์เรื่องเมาไม่ขับนะฮะหรือว่าการไม่สวมหมวกกันน็อกเนี่ยปีนี้ล้มเหลวนะล้มเหลวอย่างชนิดที่ หลุดลุ่ยนะครับก็เหลืออีก2วันเหลือวันที่16ก็เหลือวันที่17 วันนี้ของวันที่16จะออกมานะฮะ253แต่ก็ยังมี12จังหวัดนะครับท่านผู้ชมครับ12จังหวัดที่ยังตายเป็นศูนย์อยู่นะฮะ
ใช่
ค่ะ
ก็คืออาจจะมีอุบัติเหตุแต่ว่าไม่มีคนเสียชีวิตนะครับ12จังหวัดนี้เป็นภาคเหนือเนี่ยจังหวัดเดียวคือกำแพงเพชรภาคอีสานเนี่ย2จังหวัดคือหนองบัวลำพูและนครพนมนะครับภาคใต้มี5จังหวัดคือตรังปัตตานียะลาระนองและสตูลภาคกลางมี4จังหวัดนะครับลพบุรีสิงห์บุรีตราดและชลบุรีชลบุรียังเล่นสงกรานต์อยู่นะครับฉะนั้นชลบุรีก็ต้องช่วยกันนะครับจังหวัดของท่านเนี่ยยังไม่มีคนตายนะครับและมีจังหวัดเดียวนะครับในประเทศไทยที่ยังไม่มีอุบัติเหตุเลยนะอย่าว่าแต่มีคนตายเลยอุบัติเหตุก็ยังไม่เคยเกิดเลยสักครั้งคือหนองบัวลำพู ก็ขอให้กำลังใจอีก2วัน
เราทำตาม
อีก2วันเหลืออีก2วัน
16 กับ 17 หนองบัวลำพูต้องสู้เขา
อย่าให้มีอุบัติเหตุ
ถ้าไม่มีอุบัติเหตุเลยเนี่ยนะ
เป็นพฤติกรรมเลียนแบบหรือเปล่าต้องตบตามเนี่ย
เยี่ยมสุดยอดนะฮะสุดยอด12จังหวัดนี้ด้วยนะฮะแม้ว่าจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแต่ไม่มีคนตายเลยก็ถือว่าสุดยอดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ในช่วงสงกรานต์ค่ะคุณผู้ชมเราเพิ่งรายงานข่าวไปว่ามีรถ มินิคูเปอร์สีแดงป้ายแดงแหกด่านตรวจแอลกอฮอล์แล้วก็บอกว่าตัวเองคือเมทัศน์สวนศรีคือเก่งเมทัศน์นะคะเข้ามอบตัวแล้วเมื่อวานนี้ในช่วงบ่ายค่ะคุณผู้ชมคะ
ใช่เขาไหมแล้วใช่เขาไหมตกลง
เหลือไหมล่ะ
ไม่เหลือใช่ไหมใช่แน่นอนใช่ไหม
ก็บอกว่าเป็นตัวเองตั้งแต่ตอนที่แหกด่านแล้วนะคะคุณเก่งเมทัศน์เข้ามามอบตัวนะคะโดยที่สภ.คลองข่อยเนี่ยนอกเหนือจากทางสารวัตรปราบปรามซึ่งตั้งด่านบาดเจ็บแล้วเนี่ยก็ยังมีพลตำรวจตรีคำรณวิทย์ธูปกระจ่างด้วยท่าน
คือคนนี้ไม่ใช่คนนี้นะฮะอันนี้เก่ง
อันนี้ คุณเก่ง
เมื่อสักครู่นี้คำนวณวิทย์นะฮะ
ค่ะ ก็เข้ามอบตัวยอมรับหมดเลยค่ะว่าดื่มไวน์มากับแฟนสาวด้วยแล้วพอเจอด่านแอลกอฮอล์ก็ไม่อยากให้ตรวจก็เลยแหกด่านไปไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายตำรวจแต่ประเด็นไม่อยู่ที่ทำร้ายตำรวจหรอกนะคะประเด็นมันอยู่ที่แหกด่านตรวจแอลกอฮอล์ก็เข้ามายอมรับทุกอย่างค่ะดิฉันก็ไม่รู้จะเล่าอะไรมากกว่านี้ตำรวจบอกว่าเจอไป5ข้อหา 1 ทำร้ายเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่ 2 ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน 3 ขัดคำสั่งเจ้าพนักงาน 4 ดูหมิ่นเจ้าพนักงานและ 5 ขับรถขณะมึนเมานะคะท่านคำรณวิทย์บอกว่าไม่มีการผ่อนปรนนะคะไม่มียอมความดำเนินทั้งหมด
ดีแล้วท่าน ดีแล้วท่าน เล่นเต็มที่
5 คดี
5คดีเลยท่าน ไม่ไหวนะฮะ แฟนก็ไม่เตือนเลยแฟนนั่งมาด้วยไหมไหนลองฟังเสียงของพี่เมทัศน์เขาหน่อยสิ
คืออย่างเงี้ยฮะผมรู้ว่าผมดื่มมาครับผมก็เลย ไม่ได้เป่าเพราะเลยก็เลยบอกพี่ตำรวจว่าเอ้ย พี่ครับวันนี้พอดีผมดื่มมา ผมเมาผมก็เลยไม่ได้เป่าครับ แล้วพี่ตำรวจเขาบอกให้จอดซ้ายผมก็ออกขวาไปเลย ก็คือแค่นี้ครับที่ผมทำอะครับ
ดื่มหนักเหรอครับเมื่อคืน
ไม่หนักครับแต่ว่าผมเป็นคนที่กลัวอยู่แล้วอะกลัวว่าผมตัวเองมีแผลอยู่แล้วครับคือกลัว ว่าเดี๋ยวจะมีปัญหามีอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
โทษเป่าแอลกอฮอล์กับโทษขับแหกด่านแล้วตำรวจบาดเจ็บนี่มันก็
ครับ
ยังไงอะ
ก็ ผมไม่ทราบโทษเลยครับแล้วก็ ผมก็เสียใจครับที่ผมได้ทำผิด ว่าผมดื่มแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วผมก็ต้องครับ
คือเจ้าที่เองเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าสาเหตุที่คุณเก่งคือเรื่องเป่าอาจจะเป็นเรื่องเล็กแต่ว่าสาเหตุที่ไม่ยอมให้เป่าแล้วก็ไม่ยอมให้ตรวจค้นรถเพราะว่าอาจจะมีอะไรที่ผิดกฎหมายในรถหรือเปล่า
ครับ ไม่มีเลยครับ ไม่มีเลยครับชีวิตผมไม่มีอะไรที่ผิดกฎหมายมากกว่านี้แล้วครับนอกจากตัวผมเองที่ดื่มแล้วก็ใจร้อนแค่นั้นเองครับนี่คือข้อเสียของผม
แล้วลูกกระสุน
นะฮะผมยืนยันว่า ถึงเขาไม่มอบตัว วันนี้หมายจับเราออกเรียบร้อยแล้วนะครับยังไงก็ต้องจับจนได้แต่เมื่อเขามาแสดงความบริสุทธิ์ใจมอบตัวก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขา นะแต่ขณะเดียวกันผมก็ให้พนักงานสอบสวนเนี่ย คัดค้านการประกันตัวให้คุณมายื่นที่ศาลเอา นะครับแล้วข้อหาที่แจ้งทุกข้อหาทั้งหมดเราแจ้งทุกข้อหา นะตอนนี้เราขออนุมัติจับกุมไว้5ข้อหานะครับไม่ว่าจะเป็นทำร้ายร่างกายนะฮะมีแอลกอฮอล์นะหรือว่าต่อสู้ขัดขวางดูหมิ่นเจ้าพนักงานและสิ่งที่ผมรับไม่ได้ นะครับขณะที่ตำรวจเนี่ยเรียกเชิญให้เขาตรวจเนี่ยเขาพูดได้ยังไง นะครับว่าตำรวจจะเอาเงินผมเหรอ นะสิ่งนี้ผมรับไม่ได้ผมแจ้งหาดูหมิ่นด้วย นะแล้วตำรวจทั้งหมด7คนที่ด่านพร้อมเป็นพยานแล้วทุกคนได้ยินกันหมด นะครับอันนี้ก็ขอยืนยันพี่น้องสื่อมวลชนว่าขอความกรุณานะครับว่า ตำรวจในเครื่องแบบ นะครับยังโดนแบบนี้แล้วถ้าเป็นประชาชน นะฮะ รู้จักมักคุ้นกับผม นะฮะมีโทรศัพท์มาขอความช่วยเหลือให้ผมช่วยในคนนี้ นะครับ ผมขอนะครับขอให้นึกถึง
โดนไป
ศักดิ์ศรีของตำรวจบ้างที่ทำหน้าที่เพื่อประชาชน นะครับไม่งั้นสังคมมันอยู่ไม่ได้
ทั้งหมด 5ข้อหาด้วยกันนะคะ
ถ้าวันนั้นยอมเป่าหรืออะไรก็คงโดนเฉพาะ
น่าสงสาร
เมาแล้วขับ
ใช่
แต่นี่โดน5เลย
ใช่
ดูหมิ่นเจ้าพนักงานด้วยนะคะ
หนักเลย
ก็น่าสงสารรถเพราะยังป้ายแดงอยู่เลย
และดีที่คุณพี่ตำรวจนั้นไม่เป็นอะไรมากนะฮะถ้าเป็นอะไรมากนะฮะโทษนะพิกลพิการขึ้นมาหรือถึงแก่ชีวิตเนี่ยเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องเศร้าเลยนะฮะทำอะไรนี่นะฮะคือเหล้าเข้าปากแล้วมันก็ไป
ค่ะ
คุมอะไรไม่ได้ใช่ไหมฮะ ท่านผู้ชมครับมาเลยนะฮะเราจะพาท่านไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่เกาะดอนสวรรค์นะฮะเกาะดอนสวรรค์เนี่ยอยู่กลางหนองหานหนองหานก็อยู่ที่สกลนครเมื่อวานนี้นะครับประธานชมรมคนรักหนองหานคุณทวีพงษ์นวานุชได้พานะครับนักท่องเที่ยว30 กว่าคน ลงท่องหนองหานจะไปทำบุญที่เกาะดอนสวรรค์กำลังจะถึงแล้วฮะอีกประมาณสักกิโลหนึ่งจะถึงแล้วนะครับ
ทำไมคะ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับในขณะที่คลื่นลมสงบนะฮะน้ำในหนองหานเนี่ยนิ่งนี่ครับท่านผู้ชมครับ
ทำไมคะ
นี่ฮะมันมีเกลียวคลื่นเห็นไหมฮะ
ปูขอให้ชมนานๆนะปูขอให้ชมเยอะๆนานๆ
ดูสิฮะ เกลียวคลื่นนะฮะสูงประมาณสัก40 เซนน่ะ แล้วก็ยาวมากเป็น100 เมตรเลยนะครับ เห็นกันชัดๆคนที่ถ่ายเนี่ยน่าจะเป็นพนักงานของบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัดนะครับอยู่ที่สกลนครคุณวิศักดิ์นะฮะแล้วหลายคนนะฮะนักท่องเที่ยว30 กว่าคนเนี่ยแห่ไปที่ท้ายเรือหมดเลยไปดูเห็นไหมครับ
เห็นค่ะ
เป็นแนวเลยไหมคุณจอมขวัญ
ค่ะพี่
ทำเสียงให้มันดี
<coughs> ทำไมคะพี่
เห็นไหม
<laughs> คืออะไร
คุณวิศักดิ์เนี่ยบอกว่าก่อนจะลงเรือเนี่ยคุณวิศักดิ์เนี่ยได้อธิษฐานนะจุดธูป9 ดอก บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะที่ปกป้องหนองหานว่า คือจะเดินทางไปที่เกาะดอนสวรรค์ขอให้คุ้มครองทั้งขาไปและขากลับเพราะจะไปทำบุญ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็จะถวายดอกบัวเพื่อบูชาพญานาคด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็ขอให้ปู่พญานาคได้แสดงอภินิหารปรากฏตัวให้เห็นด้วย คุณวิศักดิ์บอกทราบภายหลังว่านักท่องเที่ยวหลายคนอธิษฐานเหมือนกันเลย
อ๋อ
นี่นะฮะในขณะที่คลื่นลมสงบเห็นไหมฮะเห็นน้ำในหนองหานที่อื่นบริเวณอื่นไหมฮะไม่มีสันคลื่นอะไรเลยมีแต่ตรงนั้นนะฮะ แล้วจะให้ผมพูดว่ายังไง
ก็เป็นคลื่นน้ำไงคะ
อ้าวคลื่นน้ำมันก็ต้องมีที่อื่นบ้างแต่มันเป็นแนวยาวอยู่ที่เดียวใช่ไหมฮะ
นี่อันนี้คือขาไปใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับยังไม่ถึงเลยจะถึงอยู่แล้ว
ขากลับเห็นไหม
ข่าวไม่ได้บอก
ก็อธิษฐานบอกขาไปขากลับเลยไม่ใช่เหรอขอให้คุ้มครอง
ก็ใช่ไง
ทำไมจะถามว่าขากลับเห็นหรือเปล่า
อืม
เป็นคลื่นน้ำค่ะมีคำอธิบายอุ้ย
คือไม่ใช่คลื่นของเรือแน่นอนนะฮะเพราะว่าเป็นแนวขวางตัดกับเส้นทางการวิ่งของเรือเลยนะฮะอยู่ห่างจากท้ายเรือมาก
อืม ค่ะ
และอยู่ในตำแหน่งที่คลื่นของเรือคลื่น ได้หายไปนับ100 เมตรแล้ว นี่พยายามจะอธิบายว่าบางคนอาจจะมันเป็นคลื่นเรือคุณไปมันก็มีคลื่นไม่ใช่มันคนละแนว
ก็จุดอื่นมันก็ไม่มีคลื่น
และคลื่นของเรือมันมีแล้วมันหายไปแล้ว
อืม
นี่นะฮะอันนี้ก็หนึ่งในนักท่องเที่ยวที่ไปด้วยนะครับ โอ้ย
ทำไม
ขนลุกอะ
เบาแอร์หน่อยค่ะ
นี่หลายครั้งอันนี้ชัดโทษนะชัดกว่าตอนที่คุณคำลนไปด้วยคุณคำลนหวังศรีไปเนี่ยไม่ชัดขนาดนี้นะอันนี้ชัดมาก
เห็นบ่อยไปไหมคะ <laughs> เป็นเรื่องของความเชื่อความศรัทธาก็จะเชื่อว่าเป็นพญานาคนะคะในขณะที่
นะก็ชัดเจนนะ อยากเห็นก็ได้เห็นนะ
คำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ก็คือคลื่นน้ำนั่นแหละนะคะ
เอ้า
ไม่มีสองคำอธิบายก็แล้วแต่ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ไหมคะ ช่วงหน้ากลับมาช่วงข่าวต่างประเทศค่ะ
ร่วมสนุกกับราย